กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่อง Ten za007 ครับ วันนี้มาอยู่กับบรรยากาศทุ่งนาครับ ก็ไม่ได้เจอกันในคลิปเดือนสองเดือนนะครับด้วยเหตุการณ์ผมติดเรียนบ้างครับ วันนี้ก็ว่างครับ โอ้โห ผมโคตรยาว วันนี้จะพามาดูรถนะครับ โอ้โหโคตรเปลี่ยนไปครับ จากใส่ขอบเล็กๆ โอ้โห มาใส่ล้อแม็ก กลับมาใส่ล้อแม็กแล้ว โอ้โห ดูผม ก็ติดเรื่องเรียนด้วยเรื่องอะไรต่างๆนานาด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา เดี๋ยวจะพาไปดูรถเลยนะครับ ก็มาอยู่กับรถแล้วนะครับ นี่ครับรถ นี่ครับ เปลี่ยนไปมากเลยนะครับ ใส่ใส่ล้อ ตอนนั้นหนึ่งจุดสองครับ ล้อดำหนึ่งจุดสอง นี่ครับลงทุนครับลงน้ำถ่ายเลยนะครับ ผมมาถ่ายทุ่งนาครับ แถวบ้านครับ บรรยากาศโคตรสวยเลยครับ เขาเรียกอะไรนะทรงนี้วัยรุ่นอินโดใช่ไหมโอ้โหโคตรสวยเลยบอกเลย เฮ้ยพวงกุญแจที่อะไรเนี่ย นี่ครับ โยนลงน้ำเลยครับ ไม่สน ผมไม่ชอบอะไรที่น่ารักนะครับ นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้ก็จะไม่ได้มารีวิวนะครับ ผมไม่รู้จะรีวิวยังไง มันไม่ มัน เฮ้ย เอาเอาสัตว์โอ้โห โอ้โห ตีน โคตรทุเรศอ่ะ แล้วผมจะเอายังไงกับเกือบผมดีครับ โอ้โห ดูสมิธเลย What? What the fuck? นี่ครับไฟก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ครับ ติด เปิดได้นะครับ แต่กุญแจอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนค่ำครับว่าสว่างแค่ไหน ก็จะเป็นนี่ครับสติ๊กเกอร์คนหล่อ นี่ เปลี่ยนแปลงเยอะเลย ดูมุมนี้ โคตรสวยอ่ะ บอกเลย คือเดี๋ยวนี้ผมก็จะอัพคลิปแบบเยอะๆหน่อย เพราะปิดเทอมนี่สงกรานต์โอ้โห ไม่ได้ลงคลิปเลย คนมาบ้านเพียบเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เวลามีคลิปผมก็จะลงบ่อยๆครับช่วงนี้ สวัสดีครับ
Da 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 da. It's the one and only D O double.